ใครอยากได้บัตรหนัง ถามว่า คายอ้อคืออะไร
ม่วนบ่ม่วนบ่ เหนียวเบิดโตเหนียวเบิด
ใครจะเป็นคนถูก มีแต่ใกล้เคียงตอบมาเลยจ้า
พี่ออฟสุรพล พี่สุสายใย พี่ออมแอม พี่วัดศิวดลค่ะมื้อนี้
ตอบมาเลยลูก ฮะ
การบูชาก่อนที่จะขึ้น
ก่อนมีการบูชาก่อนที่จะขึ้นขึ้นอะไรลูกขึ้นอะไร อ๋อเอาใกล้เคียงทั้งสามคนเอา มีตั๋วไปเดียวฉีกแบ่งครึ่งสามเลยลูก เป่ายิงฉุบกันสองคน ใครจะโชคดีใครชนะ
หนังคายอ้อเป็นหนังประเภทใดค่ะ ประเภทนะไม่ใช่ประเทศ
หนังคายอ้อเป็นหนังประเภทไหนหนึ่งหนังตลก สอง ฮะ หนึ่งตลก สองบันเทิง ถูกแล้วนี่ทั้งผีทั้งสยองขวัญ อ่าพี่หญิงมอบให้เลยครับ อ่า
เบิดเวลาจ่อย
ใช่เหลือบัตรใบเดียวพ่อโจรอไง อ่ะเอาไปเลย ตอบถูกมากเป๊ะมาก
นอกเรื่อง
เอาขอบคุณทุกกำลังใจนะครับฝากไว้ด้วยนะครับพระเอกนะฮะอีกท่านก็คือพี่อะไรนี่พี่อะไร
โลโลโล
ฝากอะไรกับคุณครูกับน้องๆครับ
เออฝากแล้วฝาก
ก็ฝากนะครับผมคุณครูทุกท่านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็น้องๆทุกชั้นปีเลยนะครับให้อย่าลืมวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับเข้าโรงภาพยนตร์นะครับคายอ้อเป็นหนังของคนอีสานจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนที่เป็นคนอีสานนะครับหรือว่ามีเพื่อนที่ต่างจังหวัดนะครับผมก็เชิญเพื่อนไปดูได้นะตัวเองนะอย่าลืมแล้วก็พี่อ๊อฟก็ติดตามโรงเรียนเราอยู่นะวงโปงลางโรงเรียนพดุงนารีอ่ะ
อ๋อสุดยอด
อยู่ไหนครับคุณครูอยู่ไหนฮะสุดยอดเลย
ผู้ใด
อ่าผู้ไกลเราไปนอนแล้ว
เด็กชายสมบัติพิราจันทร์ เด็กชายสมบัติมันบ่ทันได้เตยเตยลาบ่
อ่าใจจะฟังให้พี่พี่พี่ออฟโอมจังเลยโอจังเลยโอให้อ่อนจังเลยโอ
อ่ะมาเนี่ยยายแหลมร้องเพลงเนี่ยเพลงเนี่ย
บอกพี่แล้วแค่แล้วเดี๋ยวไปลอกขนาดมันเหมือนเวลาแล้ว
เอา หมดเวลาแล้ว
เอาพี่ออฟนะฮะโอมโอ
โอ้ โอหน่อยหนึ่งโอจากหน่อยแล้วครับเนาะ
เขาเบิดเวลาอะไรไงเฮามาพี่ เดี๋ยวก็ดีก็เบิดลมหายใจอยู่ดอก
โอ
สาธุ
โน
สา
อย่าลืมวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับทุกคน
เสด็จเลยนักเรียนเสด็จเลยสิบเจ็ดกรกฎาคมจะไปดูไหม ถ่ายเอกสารไว้หมดแล้วต้องเห็นหน้ากันทุกคนในโรงหนังนะ ขอบคุณสำหรับครูอาจารย์นะฮะเราก็จะไปอีกหนึ่งโรงเรียนโรงเรียนของไร่ศึกษาโกสุมพิสัยนะครับโรงเรียนพอโจเรียนอยู่ขอบคุณคณะครูอาจารย์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจ
ใช่ ครับ ขอบคุณทุกท่านเลย
นะครับโชคดีมีชัยตั้งใจเรียนนะเด็กๆเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของพ่อแม่ครับ
น่ารักมากน้องๆน่ารักมากไปเจอกันนะครับ
ยกมือขึ้นบาง
ว่า เฮ้แบบไหนครับแบบไหนแค่จะถึงใจไม่อยากหาว่าไฟเท่าจังสันจังสี่ไฟเท่าไฟเท่ามองไหนไฟเท่าไฟเท่ามองไหนหน้าตายังคงยังเป็นเซ็กซี่ถึงแก่ก็มีดีถึงแก่ก็มีดีเบิ่งให้ดีๆสิมีค่อยบ่ได้ ขอลาไปแล้วทุกคนไปเจอกันนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณบ่าวภูไทยด้วยนะทีมงานไลฟ์สดบ่าวภูไทยสตูดิโอ ขอบคุณอาจารย์แม็กกี้
ไปลูกค่ะขอเสียงปรบมืออีกรอบนึงค่ะ เจอกันสิบเจ็ดนี้นะคะไปทานข้าวได้แล้วค่ะลูก ขอบคุณทุกคนนะลูกนะ ขอบคุณทุกคนเลยวันนี้ขอบคุณทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยการนำของบอสโจยมนินทร์นะคะแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อมาสร้างความสนุกสนานให้กับพยุงนารี กราบขอบพระคุณมากค่ะ
คุณครูเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง พี่นอน เอาเบิ่งบ่ไป พี่นอน
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
เพราะว่าเปล่าเสือไว้แม่
คุณครูครับขออนุญาตกลับแล้วครับ
ขอบคุณมากไม่เห็นเขามาหาได้บ่
ครับจอยมากคุณครูแบบน่ารักมาก ขอมาวันนี้นั่นไหมถ้าเธอเป๊ะจังเลยนะครับ
อ๋อ ถ้าจะเป๊ะ ฉันจะเป๊ะกว่า
เรา
เลิศ
กลับแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาน้องนิวเอาเสื้อไว้ไหน ไม่เห็นดอกอีหนูนิ้วจะไปใส่ เดี๋ยวก็จะเอาเสือฉันไปแล้ว มันมาฝากไปขอออกไปนะ อุ๋งอิงเก็บลูกละเท้าเก็บลูกละเท้า บักหอยหน่อยกับจักนักร้องนักแถว นิวนิว ยืดสายเสือ
คลิปนี้ฝากไว้สำหรับขอบคุณค่ะ